ข้อ สิบสาม นะครับ บอกว่าถ้าปล่อยวัตถุ A มวล หนึ่ง กิโลกรัม และวัตถุ B มวล สอง กิโลกรัม ให้ไถลลงตามพื้นเอียงที่ไม่มีความฝืด จงหาว่าวัตถุ A จะมีอัตราเร่งเป็นกี่เท่าของวัตถุ B โอเคนะครับ ปล่อยให้ไถลลงตามพื้นเอียง ก็คือพื้นเอียงถ้าเป็นพื้นเอียงเดียวกันด้วยนะ สมมติว่า พื้นเอียงเนี่ยเอียงเป็นมุมทีต้า นะครับกับแนวระดับแบบนี้ วัตถุ A โอเคไหมมวล M ทีนี้ถามว่าแล้ววัตถุ M จะถลายลงมาด้วยแรงอะไรนะครับ ลองดูนะ แรงที่กระทำนะครับก็จะมี เอ็ม จี ถูกไหม อ่าแล้วเราเนื่องจากว่าวัตถุ เคลื่อนที่ลงตามแนวพื้นเอียงนะครับ แสดงว่าต้องมีแรงอะไรสักแรงหนึ่งครับเป็นตัวดึง เพราะฉะนั้นเราก็จะลองแตก เอ็ม จี นะครับให้เข้ากับระนาบของพื้นเอียงตัวนี้ ตรงนี้เราก็จะ ลากเส้น ตั้งฉากกับพื้นเอียงใช่ครับ โอเคแล้วแตกเพราะเมื่อจากการไล่มุมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมทีต้า นะไล่หาค่ามุมเองแล้วกันนะ มันแตก เอ็ม จี มาอยู่นี้กลายเป็น เอ็ม จี อะไรครับ เอ็ม จี cos theta นั่นเอง แล้วเส้นนี้ก็คือเจ้า เอ็ม จี sin ถูกไหมครับ เอาละแสดงว่า ถ้าพื้นไม่มีความฝืดนะครับ แรงที่เกี่ยวข้องที่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ ถลายลงมาตามแนวพื้นเอียงนะครับ ก็คือแรง เอ็ม จี sin ตัวนี้ จากกฎข้อ สอง นิวตันนะครับ ก็คือ ซิกมา F นะ เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะโจทย์กำลังจะถามเกี่ยวกับอัตราเร่งนะครับ ก็ต้องใช้สูตรนี้ถูกไหม แล้ว F ที่กระทำนะครับ ตามแนวพื้นเอียงนะ ก็คือเจ้า เอ็ม จี sin ตัวนี้เอง เอ็ม จี sin theta เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกไหม แล้ว M ตัด M ไป หมายความว่า ความเร่งตามแนวพื้นเอียงตัวนี้ครับ A นี่นะ ก็จะเท่ากับ G sin theta จะเห็นว่าความเร่งตามแนวพื้นเอียงนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมวลเลย ขึ้นอยู่กับหนึ่งนะครับ ก็คือค่า G สอง ค่าของไซน์มุม ธีต้าก็คือมุมที่พื้นเอียงเอียงกับแนวระดับเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถึงแม้มวลจะมากจะน้อยนะครับ ค่าอัตราเร่งตามแนวพื้นเอียงเนี่ยของวัตถุที่ถลายลงมาย่อมมีค่าเท่ากัน นั่นหมายความว่า ความเร่งของวัตถุ A นะครับ ย่อมเท่ากับ ความเร่งของวัตถุ B นั่นเอง หรือตอบหนึ่งเท่าถูกไหม เนื่องจากว่า A กับ B นั้นก็ถลายตามแนวพื้นเอียงตัวเดียวกันก็คือ G ก็เท่ากันอยู่แล้วและ theta ก็เท่ากันอีกเพราะ A ก็ต้องเท่ากันตามสมการที่เรา พิสูจน์มาได้ตรงนี้นะครับเอาละตอบแบบนี้นะครับ